ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพาไปทำที่จะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวการทำเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนกันครับ
สวัสดีค่ะ กุ้งนะคะ สรัญญาเรืองจริยศิลป์ค่ะ ผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมองค์กรสัมพันธ์นะคะ บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลค่ะ
กมลพันธ์ชูบุเลิศค่ะ ผู้จัดการโครงการเพื่อสังคมกลุ่มเซ็นทรัลค่ะ
ชื่อปารณีแก้วเกิดศรีนะคะ เป็นจิตอาสาอยู่ที่วัดจากแดงค่ะ
นอกจากพี่กุ้ง พี่หมิว พี่ไก่ ก็ยังมีผู้บริหารอีกท่านหนึ่ง คือ คุณสมกมลจิราธิวัฒน์ Community Director ซี ยู Executive Director ที่จะมาแชร์แรงบันดาลใจในการทำงานด้านสิ่งแวดล้อมและเพื่อสังคมอีกท่านหนึ่งด้วยครับ
งานของเซ็นทรัลทำเนี่ยค่ะ เราจะดูแลเรื่องของกิจกรรมความเป็นอยู่ที่ดีของผู้คนในสังคมนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมหลักๆที่ดูแลในหลากหลายด้านเลย เน้นย้ำไปที่ หก แนวทางความยั่งยืนค่ะ ที่เราทำควบคู่กันไปที่อยากให้เพื่อนๆรู้เอาไว้นะคะ ข้อแรกค่ะ เป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำค่ะ ที่เราจะดูแลช่วยเหลือคนในสังคมนะคะ ให้เอ่อมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ อันที่สองค่ะ เราสนับสนุนชุมชน ผ่านกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลช่วยเหลือ product ทางสังคมนะคะ ไปช่วย develop แล้วสุดท้ายมาที่ร้าน Good Good นั่นเองที่เพื่อนๆทุกท่านได้เห็นนะคะ ข้อที่สามค่ะ การพัฒนาศักยภาพมนุษย์นะคะ หรือว่าที่ทีมงานของพี่ เอช อาร์ ค่ะ ดูแลอยู่นะคะ เป็นเรื่องของการอบรมพัฒนาทักษะให้บุคลากรของเราค่ะ มีทักษะที่ดียิ่งขึ้นไปนะคะ ส่วนข้อที่ สี่ถึงหก ค่ะ เน้นย้ำไปเลยนะคะ เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น climate action ค่ะ เป็นเรื่องของ circular economy นะคะ การคัดแยกขยะให้ถูกต้องเข้าระบบต่างๆ แล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องของการประหยัดพลังงาน หรืออื่นๆที่เพื่อนๆจะได้เห็นผ่านแคมเปญของ Central ทำนั่นเองค่ะ จากที่ผ่านมาค่ะ โครงการที่รู้สึกว่าทำแล้วเนี่ยทัชเข้าไปในหัวใจเลยนะคะ ของคนที่ทำงานกิจกรรมเพื่อสังคมค่ะ ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ เมื่อช่วง สามสี่ ปีก่อนที่ผ่านมานะคะ เราประสบปัญหากับเรื่องของโควิดค่ะ ทางกลุ่มเซ็นทรัลเองค่ะ ก็ดูแลช่วยเหลือนะคะ ทั้งพนักงานของเราเองค่ะ แล้วก็ประชาชนในสังคมนะคะ โดยการเปิดจุดบริการฉีดวัคซีนโควิดค่ะ แล้วก็บริการด้านอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์พักคอยหรือว่า well-being ทุกด้านค่ะค่ะ และเมื่อสักครู่นะคะที่ได้เล่าให้ฟังกันไปแล้วค่ะ เกี่ยวกับ หก แนวทางความยั่งยืนของเซ็นทรัลทำนะคะ มีถึง สาม ข้อนะคะที่พูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่มีความสำคัญมากเลยนะคะ เพื่อนๆอาจจะได้ทราบ แล้วก็รู้สึกถึงตอนนี้มันมีภาวะโลกร้อนนะคะ
ปัญหาขยะพลาสติกสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมบนโลก และประเทศไทยสร้างปริมาณขยะพลาสติกมากถึง สอง ล้านตันต่อปี
เราก็เริ่มมาตระหนักเห็นว่าเออยังมีขวดนะที่ยังเป็นปัญหาหลักปัญหาใหญ่ของวัดเพราะว่าเมื่อก่อนนี้พระจำพรรษาที่วัดร้อยกว่ารูปพระหนึ่งรูปอะค่ะใช้ดื่มน้ำประมาณห้าขวดก็คือถ้าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยรูปคูณห้าก็เท่ากับว่าวันละห้าร้อยขวดอันนี้เป็นปริมาณขยะขวดน้ำที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน
ซึ่งโครงการขวดเปล่าไม่สูญเปล่าของกลุ่มเซ็นทรัลนำขวดพลาสติกไปรีไซเคิลเพิ่มมูลค่า จนออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อไปช่วยเหลือสังคม
คือจริงๆแล้วชื่อมันก็บ่งบอกอยู่แล้วนะคะว่าขวดเปล่าไม่สูญเปล่าก็คือนำสิ่งที่คนเขาทิ้งแล้วนำมาใช้ใหม่เพื่อให้ก่อเปิดประโยชน์ให้หมดมากที่สุดนะคะขวดเปล่าเนี่ยมันเป็นขวดที่เก็บทั้งในลูกค้านำมาไว้ในศูนย์ที่เราจะมีที่ตั้งเอาไว้สำหรับขวดอันนี้โดยเฉพาะ แล้วก็ในส่วนของออฟฟิศแล้วก็ back office ต่างๆ เราจะนำขวดพลาสติกอันนี้ที่ทุกคนทิ้งแล้ว แล้วก็มันไม่มีประโยชน์เนี่ยค่ะมาใช้ใหม่ก็คือเราจะเอามาเส้นมาทำขวดมาทำเป็นเส้นใยพลาสติกนะคะ เพื่อทำตัวผ้าห่มนะคะ ปัจจุบันนี้เราแจกผ้าห่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำจากขวดพลาสติกนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อกันหนาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากเส้นใยพลาสติกเหมือนกัน แล้วก็ทำกระเป๋าที่ทำจากเส้นใยพลาสติกเหมือนกันค่ะ ก็คืออย่างที่บอกขวดเปล่าไม่สูญเปล่า คือนำสิ่งที่ไม่มีประโยชน์แล้วมาก่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะ
จะบอกว่ารู้สึกดีแล้วก็ประทับใจมากเลยนะคะที่ได้ทำโปรเจกต์ทำโครงการร่วมกับทางเซ็นทรัลตั้งแต่โครงการแรกเลยค่ะที่เอาขวดน้ำมาทำเป็นผ้าไตรจีวรและรู้สึกอิ่มบุญมากขึ้นเมื่อเราเอาขวดน้ำมาทำชุด พี พี อี แล้วต่อยอดมาเป็นผ้าห่มแล้วก็เสื้อกันหนาวทุกๆโครงการนะคะเรามีความรู้สึกว่าเราได้ช่วยเหลือคนที่เขาประสบปัญหาจริงๆแล้วก็ชาวบ้านคนในชุมชนนะคะให้การตอบรับที่ดีมากๆเลยค่ะเห็นได้จากปริมาณขวดที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะว่ามันมีปริมาณเพิ่มขึ้นทุกๆเดือนแล้วก็ทุกๆวันค่ะ
งานที่หมิวประทับใจก็น่าจะเป็นงานที่ได้ลงไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะในภาคเหนือหรือว่าตามโรงเรียนตะเวนตำรวจตระเวนชายแดนนะคะ ก็จะมีเด็กๆน้องๆค่ะที่เวลาได้รับผ้าห่มและเสื้อกันหนาวจากกลุ่มเซ็นทรัลก็สายตาของเขาเนี่ยมาทำให้เห็นว่าเขาเนี่ยต้องการแล้วก็รู้สึกขอบคุณจริงๆที่เราได้เข้าไปช่วยเหลือเขาค่ะ
ขอขอบคุณโครงการสานใจสร้างไออุ่นนะคะ ที่มามอบรอยยิ้มให้กับน้องๆ โรงเรียนสกรตชดบ้านฟ้าไทยงามนะคะ ทั้งมอบกระเป๋าและก็เสื้อกันหนาวไม่ว่าจะเป็นอาอาหารกลางวันหรือว่าสนามเด็กเล่นนะคะ รวมถึงผ้าห่มที่ให้กับผู้ปกครองนักเรียน ทางนักเรียนและคณะครู ขอขอบคุณโครงการสานใจสร้างไออุ่น ก็ขอขอบคุณที่มีโครงการแบบนี้ อยากให้โครงการแบบนี้เกิดขึ้นในปีต่อๆไป ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอให้มาอีกนะครับ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา Central ทำได้ลงมือทำมากกว่า หนึ่งร้อย โครงการในการพัฒนาและส่งเสริมความเป็นอยู่ของคนให้ดียิ่งขึ้น
เราจะต้องเริ่มต้นที่ตรงไหนหมิวแนะนำค่ะให้เริ่มต้นที่ตัวเราค่ะพอตัวเราเนี่ยมีความตั้งใจที่อยากจะเปลี่ยนแปลงสังคมแล้วก็แนะนำคนในครอบครัวค่ะออกไปสู่เพื่อนภายนอกแล้ววันหนึ่งค่ะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นวงกว้างในสังคมไทยของเราได้ค่ะ
มาร่วมกันทำค่ะ ทำเพื่อเปลี่ยนสู่ความยั่งยืนไปด้วยกันนะคะ ทำด้วยกัน ทำด้วยใจไปกับ Central ทำค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าเราเริ่มด้วยใจที่เราใจรักที่เราช่วยเหลือทุกอย่างมันก็ประสบความสำเร็จได้ การช่วยเหลือกันมันไม่มันไม่จบเพียงแค่วันนี้มันจะเป็นสิ่งที่มันต่อไปในอนาคตได้อย่างที่ไม่มีทางสิ้นสุดอะค่ะจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าการที่เราทำเนี่ยมันต้องทำด้วยกันแล้วก็ทำด้วยใจถึงเราจะได้ทำมือร่วมกันอย่างดีที่สุด
เพราะความยั่งยืนไม่สามารถสร้างได้ด้วยใครเพียงแค่คนเดียว เราจึงมุ่งมั่นทำด้วยใจ ทำเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร คอยติดตามกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ